ศรัทธาสี่อย่างในพุทธศาสนา พวกเราทั้งหลาย ผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ผู้ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงปรินิพพานไปนานถึง 2,000 กว่าปีมาแล้ว ผู้เป็นบริษัทของพระองค์ ซึ่งมี ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ตั้งแต่ ปฐมพุทธกาลมา พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ศรัทธาที่มีต่อศาสนธรรมของพระองค์ เริ่มเสื่อมถอยลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกวันนี้ ศรัทธาที่เรามีต่อพุทธศาสนา มาถึงปัจจุบันนี้ซึ่งเป็น ยุคของโลกาวิวัฒน์นี้ ศรัทธาที่มีต่อ พุทธศาสนานั้นส่วนมากจะเป็นศรัทธาที่เสื่อมถอย ออกห่างจาก พุทธศาสนาไปเรื่อยๆ ฉะนั้นศรัทธาต่างๆที่พวกเราทุ่มเทให้ ศาสนาธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นับวันจะถอยไปนับวันจะเหินห่างจากศรัทธา ตัวเราเองผู้เป็น มนุษย์มาพบพุทธศาสนา ก็เริ่ม จะไม่มีศรัทธาในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นไปอีก เรื่อยๆถอย ลงไป เรื่อยๆไม่มีกำลังส่งถึงศรัทธา ต่อหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ในหมู่คนผู้เกิดมาพบพุทธศาสนา บางคนไม่มีศรัทธาในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มีแต่ นับถือศาสนาพุทธใน สำเนามโนครัวหรือในทะเบียนบ้านเท่านั้น เป็นผู้ นับถือพุทธศาสนา ทั้งๆที่ศรัทธานั้น ไม่มีเลย ในพุทธศาสนา ไม่น้อมนำหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อไม่นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ในหลักธรรมคำสั่งสอน จึงไม่เห็นความเป็นจริงของศาสนาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยไม่มีศรัทธาเอาเสียเลย ฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย ผู้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาธรรมอยู่ใต้ร่มเงาโพธิสมภาร ของพระองค์ ผู้ใดนำเอาซึ่งหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ไป ปฏิบัติตาม ก็จะได้รับความสุขตามลำดับตามขั้นตอนที่ตัวเองนำไปประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่ไม่นำไปปฏิบัติ ก็จะไม่ได้สามารถได้รับความสุข จากหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ฉะนั้น ศรัทธาสี่อย่างในพระพุทธศาสนาของเราชาวพุทธทั้งหลายนั้น มีอยู่ 1. อาคมศรัทธา 2. อธิคมศรัทธา 3. โอกัปปนศรัทธา 4. ประสาทศรัทธา ในศรัทธาสี่อย่างในพุทธศาสนานี้ พวกเราทั้งหลาย ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอน ยังไม่เข้าใจ ในศรัทธาต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้น พวกเราผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย ผู้ ใฝ่ซึ่งในการปฏิบัติธรรม ในการปฏิบัติธรรมตามหลักคำสั่งสอนของพระองค์นั้น เราหันมาดูตัวเอง ว่า เรามีศรัทธาเพียงใดในหลักธรรมคำสั่งสอน ผู้เป็นกัลยาณมิตร กัลยาณธรรมผู้เป็นกัลยาณ ปุถุชนนั้นไม่ต้องพูดถึง ในศรัทธาที่มีต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ สำหรับผู้เป็นคนพาลปุถุชนนี้ จะไม่มีศรัทธาในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เลย เพราะว่าผู้เป็นคนพาลปุถุชนนั้น มีจิตใจ เอียงไปทาง อกุศลกรรมมาก แม้ศรัทธาที่เกิดจากผู้เป็น คนพาลปุถุชนนั้น จะมีก็มีไม่มาก เพราะว่ามีศรัทธาไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าการกระทำนั้น จะสวนทางในศรัทธาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไปมาก แต่ละวันแต่ละเวลานั้นผู้เป็นคนพาลปุถุชนนั้น ไม่คิดไม่คำนึงถึงหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เลย ในศรัทธาสี่อย่างนี้ คือศรัทธาอย่างที่หนึ่งนั้นเป็นศรัทธา ที่มากมายของโพธิสัตว์ ที่ เชื่อที่มีศรัทธาใน สัพพัญญูญาณ ที่มีอยู่ในสรรพสัตว์ ผู้เกิดมาเป็นโพธิสัตว์ อาคมศรัทธานั้นเป็นศรัทธาของ โพธิสัตว์ ที่เชื่อในสัพพัญญูญาณ ว่า สัพพัญญูญาณนั้น มีสำหรับผู้สร้างบุญบารมีมา สำหรับผู้จะสร้างบุญบารมีเพื่อจะเป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า สัพพัญญูญาณนั้นเป็นญาณที่รู้ ถึงอนาคต อดีต และปัจจุบัน สัพพัญญูญาณนั้นมีจริง ผู้ที่ เป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำบารมีมาเพื่อจะได้เป็นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อในสัพพัญญูญาณนั้น เชื่อในการรู้อดีต อนาคตและปัจจุบันว่า ถ้ากระทำอย่างนี้ สร้างบุญบารมี เพื่อจะได้รู้อนาคตรู้ปัจจุบันรู้อดีต สิ่งนั้นมีจริง จึงมีแก่โพธิสัตว์ โพธิสัตว์นั้นเป็นสัตว์ที่จะตรัสรู้ ในอนาคตกาล จึงสร้างบุญบารมีมาเพื่อสัพพัญญูญาณนั้น ซึ่งเป็นญาณเหนือมนุษย์ทั้งหลาย ฉะนั้น อาคมศรัทธานี้จึงเป็นศรัทธาของโพธิสัตว์เชื่อในสัพพัญญูญาณนั้น เราทั้งหลาย ผู้ใฝ่ซึ่งปฏิบัติธรรมทั้งหลายขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีสัพพัญญูญาณ ญาณที่รู้อนาคตรู้ปัจจุบัน รู้อดีต สิ่งไหนที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่รู้ไม่มีเพราะพระองค์ได้ญาณนั้นคือสัพพัญญูญาณนั้นมาครอบครองเพราะพระองค์สร้างบุญบารมีมานานถึง20 อสงไขยเป็นกำไรแสนกัปนี้เพื่อจะได้สัพพัญญูญาณนี้ ญาณนี้จึงเป็นอาคมศรัทธา ต่อไปเป็นญาณที่สองคืออธิคมศรัทธา อธิคมศรัทธานี้ ครั้ง ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ปรินิพพาน อาคมศรัทธานี้มีมาก อาคมศรัทธานี้เป็นศรัทธาของอริยสาวก คือระดับอรหันต์ ผู้ที่ได้อรหันต์นั้น มีศรัทธาต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก มีศรัทธาตาม คำสั่งสอนของพระองค์มาก ผู้ที่สละซึ่งฆราวาสเข้าไปเป็นบรรพชิตใน องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรงมีศรัทธา เชื่อในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เมื่อนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มาประพฤติ ปฏิบัติแล้ว ก็ได้เป็นพระอริยสาวกคือเป็นสาวกระดับอรหันต์ของพระองค์ ฉะนั้น อธิคมศรัทธานี้เป็นศรัทธาของพระอรหันต์ที่มีต่อหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นความเป็นจริง เมื่อนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มาปฏิบัติ แล้วได้ หมดซึ่งกิเลสซึ่งราคะโทสะโมหะออกจากจิตจากใจ ได้ตามลำดับ ของหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ฉะนั้นผู้ที่ได้เป็นอรหันต์จึงมีศรัทธาต่อ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มาก จึงเป็นอธิคมศรัทธา เป็นศรัทธาของอรหันต์ ผู้ได้ปฏิเวท ผู้เป็นปฏิเวท ผู้บรรลุซึ่งสาวก บารมีของพระองค์ มีศรัทธาต่อหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มาก เพราะว่า ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมแล้ว ได้หลุดพ้นได้วิมุตติธรรมตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นั้น จึงมีศรัทธา มากมายสำหรับไปยึดเอาซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น มาเป็นสรณะอย่างแท้จริง ฉะนั้น ผู้ที่ได้ อธิคมศรัทธานั้น จึงเป็นผู้มีศรัทธา มากระดับ ความมีศรัทธานั้นเป็นระดับของพระอรหันต์ทั้งหลาย ต่อมา อันที่สามคือโอกัปปนศรัทธา ศรัทธานี้เป็นศรัทธา ที่มีความไม่หวั่นไหว ความไม่หวั่นไหวของ ผู้ได้ศรัทธานี้ จึงเป็นศรัทธาของพระอริยะระดับโสดาบัน โสดาบันนั้น เมื่อเข้าสู่กระแสธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีความไม่หวั่นไหว ในหลักธรรมของพระองค์ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมตามขั้นตอนตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จนขึ้นมาถึง โสดาบันผู้ได้รับกระแสธรรมนั้น จะ มีศรัทธา คือความไม่หวั่นไหว ซึ่งเป็นศรัทธา อันที่สามนี้ โอกัปปนศรัทธานี้ จึงเป็นศรัทธาของผู้ไม่หวั่นไหว ผู้ไม่หวั่นไหวนั้น เป็นผู้ไม่หวั่นไหวระดับโสดาบัน ผู้เห็นกระแสธรรม ผู้จะ เป็นพระอรหันต์ในภายภาคหน้า หรือผู้จะได้ตรัสรู้เป็นสาวกบารมีในภายภาคหน้า ตามลำดับ ขั้นตอนของการประพฤติปฏิบัติธรรม ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะว่าโสดาบันนี้ เป็นผู้มีศรัทธาใน พระพุทธเป็นผู้มีศรัทธาในพระธรรมเป็นผู้มีศรัทธาในพระสงฆ์ ศีลทั้งหลายมีความบริสุทธิ์ไม่ด่างไม่พร้อยไม่ทะลุปุโปง ถ้าผู้ได้เข้าสู่กระแสธรรมระดับโสดาบันแล้ว เพราะโสดาบันนั้น เป็นผู้มีศรัทธาในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก โสดาบันนั้น ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ตัดซึ่งวัฏฏะสงสาร ออก เหลือเพียงเจ็ดชาติเท่านั้น ปิดประตูอบายภูมิ เป็นสมบัติที่เป็นเลิศ กว่ามนุษย์ธรรมดา ผู้ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ฉะนั้นศรัทธาที่ มีความไม่หวั่นไหวนั้นจึงเป็นศรัทธาของโสดาบัน ผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เข้าสู่กระแสธรรม คือโสดาบันนี้ ในโสดาบันนี้ทั้งหมด มีอยู่7ประเภทด้วยกัน7ประเภทในโสดาบันนี้มี1กายสิกขีโสดาบัน ผู้ที่ปฏิบัติธรรม ขึ้นมาจนได้กายสิกขีนี้เป็นโสดาบันประเภทที่หนึ่ง 2ผู้เป็นทิฏฐิปัตตะโสดาบันประเภทที่สอง 3ผู้เป็น ศรัทธาวิมุตติ 4ผู้เป็น สัทธานุสาลี ห้าผู้เป็นธรรมานุสาลี แล้วหก โสดาบันปฏิมรรค เจ็ดโสดาบันปฏิผล นี่ในกลุ่มโสดาบันมี7ประเภท แต่ที่จริงแล้วโสดาบันจริงๆนั้น มีอยู่ ด้วยกัน3ประเภท คือ3อย่าง ผู้ที่ได้โสดาบัน ปฏิมรรคหรือโสดาบันปฏิผลมาแล้ว โสดาบันนั้น จะมี3อย่าง คือ เอพีซีโสดาบันโกลังโกนโสดาบัน สัตตคตุโสดาบัน โสดาบันนี้จะได้มาทางผู้ที่ได้โสดาบันนี้จะได้มาทาง วิปัสสนาญาณ เอาละโสดาบันนี้ถ้าได้ มาแล้วผู้ที่ได้ทำสมณธรรมปฏิบัติธรรมมา ถึงขั้นระดับโสดาบัน จะเป็นผู้มีศรัทธามากในพุทธศาสนา คือศรัทธาในพระพุทธศรัทธาในพระธรรม ศรัทธาในพระสงฆ์ ศีลไม่ด่างพร้อย สำหรับผู้ได้โสดาบันนั้น โสดาบันจึงเป็นผู้มีศรัทธาโอกัปปนศรัทธา ไม่หวั่นไหวซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ จึงเป็นโสดาบัน สี่ประสาทศรัทธา ศรัทธานี้เกิดขึ้นแห่งผู้เลื่อมใสในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสาทศรัทธานี้ชาวพุทธทั้งหลาย ในพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ พวกเราส่วนมาก จะเป็นผู้มีประสาทศรัทธานี้ ศรัทธาของชาวพุทธทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ ในยุคของโลกาวิวัฒน์นี้ ก็มีมากในหมู่มนุษย์ผู้เกิดมาเป็นชาวพุทธ ทั้งหลาย คือประสาทศรัทธา หมายความว่า เป็นศรัทธาที่เกิดขึ้นแห่งความเลื่อมใส ในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นศรัทธาเกิดขึ้น แต่ไม่นำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะเอาไปปฏิบัติให้เกิดผลแห่งธรรมนั้น แต่เป็นศรัทธาในความเชื่อในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ แต่ก็ยังดี มากกว่าสำหรับ ผู้ไม่มีศรัทธาเลย ผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย มีศรัทธาในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงไร เราจะยกฐานะจิตขึ้นสู่กิจแห่งศรัทธาต่างๆที่กล่าวมานี้ได้ไหม ระดับศรัทธา ตั้งแต่อธิคมศรัทธาลงมา อธิคมศรัทธาลงมาจนถึงประสาทศรัทธา เป็นศรัทธาสามอย่าง ไม่เกี่ยวกับอาคมศรัทธานั้น ศรัทธาอาคมศรัทธานั้นเป็นศรัทธาของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แต่อธิคมศรัทธานั้นเป็นศรัทธาของอริยสาวก โอกัปปนศรัทธานั้น เป็นศรัทธาของพระโสดาบัน ประสาทศรัทธานี้เป็นศรัทธาของเราชาวพุทธทั้งหลาย ถ้าเราจะยกระดับศรัทธาขึ้นไปนั้นเราจะสามารถเพียงใดจะยกศรัทธานั้นขึ้นไปสู่ อาธิคมศรัทธาได้ เพราะว่า ผู้เกิดมาในพุทธศาสนาในยุคหลงโลกาวิวัฒน์นี้ มีศรัทธาต่อ พุทธศาสนานั้น เริ่มน้อยถอยลงเริ่มเสื่อมลงจากศรัทธาเหล่านั้น แม้ประสาทศรัทธาเองถึงกับถอยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะเราชาวพุทธทั้งหลาย ในยุคโลกาวิวัฒน์นี้ ไปยึดเอาซึ่ง วัตถุกามต่างๆที่พวกเรามนุษย์ ประชาสัตว์ผู้เกิดมาได้คิดค้นได้สร้าง วิวัฒกรรมใหม่ๆขึ้นมาใช้ให้ มีความสะดวกสบายมาก ความสะดวกสบายมากนี้แหละทำให้เราเหินห่างจากศรัทธา ในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เห็นความสำคัญ ในหลักธรรมเหล่านั้น เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราถือว่าสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ สำคัญกว่าคือ อำนวยความสะดวกสบายให้เรามากกว่าการที่จะมีศรัทธา เอาหลักธรรมคำสั่งสอนไปปฏิบัติ เมื่อเราเอาไปปฏิบัติเราไม่สะดวกสบายเลย แต่ว่าเมื่อไรเราไปยึดเอาวัตถุกามต่างๆมา ใช้สอยมา ใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะมีความสะดวกสบายมากกว่านำหลักธรรมคำสั่งสอนมาประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะ ชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในการปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติธรรม ก็จะเจอ เราก็จะมีความคิดเกิดขึ้นมาว่า ปฏิบัติธรรมยาก ปฏิบัติธรรม นั้นลำบาก แต่ที่จริงแล้ว คนเรา ผู้เกิดมา ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดจากสุข เลยความสุขที่แท้จริงนั้น เกิดจากความทุกข์ต่างหาก เมื่อเรามีความสุข เราจะไม่เห็นทุกข์ เมื่อไร เรามีความทุกข์เราจะไขว่คว้าหาซึ่งความสุขนั้น เมื่อบุคคลเกิดมาเกลียดทุกข์อยากได้สุข ก็ไขว่คว้าหาสุข ที่มี กำลังใจกำลังจิตใจของตัวเองกำลังกายของตัวเองไขว่คว้าหาสุขเหล่านั้นมา แต่สุขเหล่านั้นพวกเราไม่รู้ความเป็นจริงของสุขที่พวกเราหาอยู่ทุกวันนี้ สุขนั้น เป็นสุขที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ยิ่งหาก็ยิ่งวิ่งหนี ไปสู่ความทุกข์ต่างๆที่อยู่ข้างหน้า สำหรับผู้ มีความทุกข์หันมาพึ่งซึ่งหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จะได้รับความสุข ขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเรา นำไปปฏิบัติให้ถูกทางไม่ผิดทางตามหลักธรรมคำสั่งสอนนั้น ฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย ความสุขที่แท้จริงนั้นจะหามาด้วยความสุขนั้นไม่มี แต่ความสุขที่แท้จริง จะหาด้วยความมีความทุกข์นี้แหละ เราจะถึงจะพบความสุขที่แท้จริงได้ ถ้านำเอาไปปฏิบัติ ตามหลักคำสั่งสอนของพระองค์ เราก็จะได้พบกับความสุขวันข้างหน้า ได้พบความสุขที่แท้จริง ในหลักธรรมคำสั่งสอนนี้แหละ ถ้าผู้ใดปฏิบัติก็จะได้พบ ความสุขที่แท้จริงในอนาคตกาล และความสุขที่แท้จริงเมื่อลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะไปสู่สวรรค์สมบัติต่างๆที่พวกเราทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพุทธศาสนานี้ ถือว่าโชคดีมาก ถ้าเรา นำเอาไปปฏิบัติ ก็ยิ่งทวีคูณ ขึ้นไปอีก ในความสุขที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มีอยู่ว่า ต้องไปปฏิบัติเท่านั้นนะ ถึงจะได้เกิดความสุขตามลำดับขั้นตอน ของผู้ปฏิบัตินั้น ที่มีความเพียรมีความพยายามซึ่งจะหาความสุขตาม หลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นี้ ฉะนั้นผู้เป็น กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ใช้ความเพียรความพยายามตั้งอกตั้งใจมีวิริยะอุตสาหะ ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ขอให้พวกท่าน ทั้งหลายจงประสบกับความสุข ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ โดยเร็วเถิด